Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Genshin Impact ถูกถูกคุ้มกระหน่ำยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เติมถูกเติมคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
ตัวละครเทพไฟก็คาดว่าใกล้จะเข้าตู้กาชา ห้าจุดศูนย์ นอกจากตัวใหม่ทั้งสองที่จะเข้ามา ผู้ที่ครองสมญานามเทพลมอย่างคาซึฮะ และท่านไรเดนโชกุนสายฟ้าแห่งดินแดนนิรันดร์ก็จะได้กลับมา rerun อีกครั้งหนึ่ง ผมทราบดีครับว่าทุกคนน่ะรู้ดีอยู่แล้วว่า ห้าจุดศูนย์ น่ะเขาแจกเยอะขนาดไหน แต่ถ้าเกิดคุณหมด Primogem กับ สี่จุดแปด ไปแล้ว ในเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นี้ในเวอร์ชันเลข ห้า ขึ้นไปนี้ กลัวว่าจะไม่ได้ตัวละครหรือสิ่ง ห้า ดาวที่อยากได้ ก็อย่าลืมไปใช้บริการ Richman Shop เขานะครับแม่ขายของหน่อย ขายของตั้งแต่ต้นคลิป ขายของให้สปอนเซอร์หน่อย สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอริล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพี่นิกคนนี้คนเดิมเช่นเคย สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึง สิบห้า สิ่งหรือ สิบห้า ข้อที่เราจะได้พบแน่ๆณเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ซึ่งหลายๆ ข้อที่ผมจะพูดต่อไปนี้มันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ไม่ใช่สไปร์นะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ผมมากเลยสำหรับใครที่สงสัยว่า สิบห้า ข้อนี้ผมไปเอามาจากไหน ผมก็ไปเอามาจากโพสต์นี้นั่นเองครับ มันก็เป็นโพสต์ที่ทาง Official เขาเป็นคนปล่อยมาเอง และผมก็เชื่อเช่นกันว่าใครหลายๆ คนก็คงจะเห็นโพสต์นี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่เห็นหรือเห็นแล้ว แต่ยังไม่ได้มีเวลาอ่าน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจทั้ง สิบห้า ข้อนี้ไปพร้อมกันเลยครับ เริ่มต้นกันด้วยข้อที่ หนึ่ง ตัวละครฟรี หนึ่ง ตัวละครหลังจากที่เราเข้าสู่เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ไปที่เรียบร้อยแล้ว สามารถเลือกรับตัวละคร ห้า ดาวหลุดเรทได้ หนึ่ง ตัวละคร ซึ่งตรงจุดนี้มันมีส่วนต่อขยายอีกนิดนึง นับตั้งแต่ ห้าจุดศูนย์ เป็นต้นไป เมื่อเข้าสู่เวอร์ชันจุดศูนย์เมื่อไหร่ ยกตัวอย่างเช่น หกจุดศูนย์ เจ็ดจุดศูนย์ แปดจุดศูนย์ เราจะได้เลือกตัวละคร ห้า ดาวหลุดเรทนะตอนนั้นได้ หนึ่ง ตัวครับ ข้อ สอง กิจกรรมโบนัสครบรอบ เส้นทางอรุณสดใสเพียงแค่เราเช็คอินก็รับเม็ดสีรุ้งไปเลย สิบ เม็ด รวมไปถึงของรางวัลทางจดหมายอีกมากมาย ได้ หนึ่งพันหกร้อย Primogem ฟรีๆ ไอเทมขนาดเล็กอีก สอง ชิ้น ไอเทมขนาดเล็กคือไอเทมที่เรากดไว้และจะมีสัตว์เลี้ยงเดินตามหลังเราและสุดท้ายผมขอเรียกง่ายๆว่าน้ำยาสรรสร้าง artifact ครับ ในที่สุดเกมก็มีระบบสรรสร้าง artifact แล้ว เลือกเซตที่เราต้องการ เลือกออฟหลักที่เราต้องการ และยังสามารถเลือกออฟรองได้เพิ่มเติมอีก สอง ออฟ หลังจากนี้การฟาร์ม artifact มันจะไม่ใช่นรกอีกต่อไป แต่ช่วงอัปเกรดมันจะไปลงออฟที่เราเลือกไว้หรือไม่มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ น้ำยาสรรสร้างที่ว่านี้สามารถหาได้จากหลายช่องทาง สามารถสกัดได้จากตัว artifact ที่ผ่านการอัปเกรดมาแล้ว หาเก็บได้จากการสำรวจโลกกว้าง และยังสามารถหาได้จากในกล่อง บี พี ครับ หัวข้อที่ สาม เพิ่มกลไก คว้าแสงดาว กลไกคว้าแสงดาวมันคืออะไร มันเป็นกลไกที่ทำให้ตัวหลุด rate ที่เรากำลังจะได้ กลายเป็นตัวตรงปกขึ้นมาสำหรับกลไกที่ว่านี้มันจะทำงานก็ต่อเมื่อกรณีที่เราไม่มีการันตี แล้วสุ่มได้ตัวละครสีทอง จะมีโอกาสเล็กน้อยย้ำนะครับว่าจะมีโอกาสเล็กน้อยในการคว้าแสงดาว เปลี่ยนสีทองที่ได้กลายเป็นตัวละครตรงปก เมื่อคุณกดได้สีทองแล้วเห็นแอนิเมชันสีทองแบบนี้แล้วแล้วก็ หมายถึงตัวละครตรงปกครั้งนั้นได้จากระบบคว้าแสงดาวครับสำหรับระบบคว้าแสงดาวนี้จะมีอยู่ในตู้ตัวละคร limited เท่านั้น ถึงแม้จะมีระบบคว้าแสงดาวเข้ามา แต่มันจะไม่ได้หมายความว่าตู้ตัวละคร limited ต่อจากนี้จะไม่มีการหลุด rate นะครับ สรุปแล้วระบบคว้าแสงดาวที่ว่านี้มันเป็นระบบที่ทำให้เราสามารถได้ตัวละครตรงปกได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเองครับ หัวข้อที่ สี่ ลดค่าชะตาในตู้อาวุธ limited จาก สอง เหลือแค่ หนึ่ง ปกติแล้วระบบค่าชะตา เมื่อเราสุ่มได้อาวุธ ห้า ดาวมาแล้วไม่ใช่ ห้า ดาวที่เราเลือกไว้ สอง ครั้ง การสุ่ม ห้า ดาวออกครั้งนี้เราจะได้อาวุธที่เราเลือกไว้แน่นอนครับ และตั้งแต่เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ เป็นต้นไประบบค่าชะตามันจะลดเหลือแค่หนึ่งมันก็จะหมายถึงเราไม่ได้สิ่งที่เราอยากได้เพียงแค่รอบเดียว สุ่มออก ห้า ดาวครั้งต่อไปจะได้สิ่งที่เราอยากได้แน่นอนครับแหมตู้อาวุธน่าสุ่มขึ้นเยอะ หัวข้อที่ ห้า มันจะเกี่ยวข้องกับระบบ artifact ซึ่งผมก็ได้อธิบายไปบางส่วนแล้วเกี่ยวกับน้ำยาสรรสร้าง artifact แต่มันก็ไม่ได้หมดอยู่เพียงแค่นี้ การปรับปรุงคราวนี้เราสามารถย่อย artifact ที่เราไม่ได้ใช้งาน ย่อยให้กลายเป็นน้ำยาประสบการณ์ artifact ได้ครับ หัวข้อที่ หก เมื่อสำเร็จ quest เทพเจ้าเมืองนัตลาน วงเล็บนะ เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ เสร็จสิ้นภายในระยะเวลาที่กำหนดจะได้รับ Primogem ห้าร้อย Primogem มันหมายความว่าเราห้ามดอง quest ถ้าเกิดอยากได้รางวัลเพิ่มเติม เราเอา quest เทพเจ้า ห้าจุดศูนย์ ไปทำ ห้าจุดหนึ่ง เราก็จะไม่ได้ ห้าร้อย gem ตรงจุดนี้นะครับ หัวข้อที่ เจ็ด การอัพเสาเทพเจ้า การอัพกงล้อหินหลอม และการปลดล็อกวิหารแห่งห้วงลึก การกระทำเหล่านี้ในพื้นที่นักล่านจะได้รางวัล Primogem ที่มากยิ่งขึ้น เฮ้ย แล้วได้มากขนาดไหน เขาเขียนอย่างชัดเจนครับว่าได้มากกว่า หนึ่งพันหกร้อย Primogem ครับ หัวข้อที่ แปด หลังจากเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ เป็นต้นไป เมื่อเราสำเร็จ quest พงศาวดารชนเผ่าตัวละคร หรือ quest ระดับตำนาน มันก็คือ quest เนื้อเรื่องของตัวละครนั้นๆน่ะ เราทำสำเร็จได้ภายในระยะเวลาที่กำหนด จะได้รางวัลเป็นวัตถุฝึกฝนตัวละครที่เกี่ยวข้องและได้ Primogem ที่มากขึ้นด้วยครับ ชัดเจนและ ห้าจุดศูนย์ ต้นไปสายดอง quest เหมือนผมอ่ะอยู่ยาก หัวข้อที่ เก้า หลังจากอัปเดตเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ การเพิ่มค่า stamina หรือพลังกายสูงสุดณปัจจุบันนี้ก็สูงอยู่ที่ สองร้ ร้อยสี่สิบ มันจะไม่ถูกจำกัดไว้เฉพาะการอัพเสาเมืองลมและเมืองหินเท่านั้น แต่ไม่ว่าจะเป็นเสาเทพเจ้าของเมืองไหนก็ตาม ถ้า stamina ของเรามันยังไม่อยู่จุดสูงสุด สองร้อยสี่สิบ เราสามารถเพิ่มตัวเลขตรงจุดนี้ได้ด้วยการอัพเสาเทพเจ้าได้ทุกเสาภายในเกมครับ หัวข้อที่ สิบ Battle Pass ที่สามารถเลือกได้ ตั้งแต่เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ เป็นต้นไปกล่อง บี พี เราสามารถ control ของรางวัลได้ เริ่มต้นมาเขาจะให้เราเลือกรางวัล สาม จาก สี่ อย่าง และในกล่อง บี พี ของเราก็จะมีรางวัลที่เราเลือกมาเป็นรางวัลในแต่ละขั้นครับ ไม่เพียงแค่นั้นเรายังสามารถเลือกรับรางวัลวัสดุอัพพรสวรรค์ของตัวละครในแต่ละภูมิภาคได้เลยครับ หัวข้อที่ สิบเอ็ด ปลดล็อกระดับโลกเก้า monster ในโลกเก่งขึ้น บอสเก่งขึ้นในทางกลับกันอัตราการ drop item มันก็จะสูงขึ้นด้วยครับ หัวข้อที่ สิบสอง เพิ่มความสะดวกสบายกับฟังก์ชันใหม่ พวกเราทุกคนสามารถติดตามหาของพิเศษเฉพาะภูมิภาคนั้นได้ โดยไม่ต้องพึ่งความสามารถของตัวละครบางตัว หรือเปิดแผนที่ใน HoYoLAB ช่วยแล้วครับ ข้อที่ สิบสาม เพิ่มโอกาส drop วัตถุจากศัตรูที่กำหนดกำหนดศัตรูเราสามารถไปทำได้ที่หน้าหนังสือ ซึ่งศัตรูที่เรากำหนดไว้นั้นมันจะถูกระบุเอาไว้ในแผนที่จัดการศัตรูเหล่านั้นจะมีโอกาส drop วัตถุได้มากขึ้นครับ ข้อที่ สิบสี่ อัปเดตระบบดวงดาวที่หวนคืนสำหรับใครที่เลิกเล่นไปแล้วแล้วกลับมาเล่นใหม่รับไปเลยเม็ดสุ่มสีรุ้ง สิบ เม็ดครับสำหรับกิจกรรมดวงดาวที่หวนคืน คุณสามารถพบเจอกิจกรรมนี้ได้ก็ต่อเมื่อคุณไม่ได้เข้าเกม Genshin ติดต่อกันมากกว่าหรือเท่ากับ สิบสี่ วันครับ ข้อสุดท้ายข้อที่ สิบห้า คุณสามารถเริ่ม quest เทพเจ้านักลานได้อย่างรวดเร็ว เมื่อคุณทำ quest เทพเจ้าเนื้อเรื่องหลักประจำเมืองหลีเย่เสร็จสิ้น และมี rank ผจญภัยถึงเลเวล ยี่สิบแปด คุณก็จะสามารถเริ่ม quest เทพเจ้าเมืองนักลานได้ทันทีผ่านหน้ากิจกรรมครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ สิบห้า ข้อที่ทาง Official ได้ประกาศออกมา สายฟรีสายงบน้อยเห็นแบบนี้คือยิ้มแก้มปริเลยก็ว่าได้ ผมขอยอมรับเลยนะครับว่าประกาศนี้เป็นประกาศที่ดีที่สุดที่ผมเคยอ่านมาของทาง Genshin Impact เลยก็ว่าได้เช่นกันสำหรับคลิปนี้ผมอาจจะพูดเร็วเกินไปพูดผิดพูดเพี้ยนไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับใครจะแชร์ประสบการณ์เพิ่มเติมหรือติชมอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
ปัจจุบันช่องตำรากอลิล่าของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรานี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้ หรือว่าจะใช้ช่องทางปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นกัน
แต่เพียงแค่คุณย้ำนะครับว่าแต่เพียงแค่คุณดูคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่องนี้มันก็ทำให้ผมสุขใจมากมายแล้วครับ อย่าลืมนะครับที่จะเติมเกมคิดถึงร้าน Richman Shop ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ